ตรงว่า ผมเนี่ยอยู่กับ พี่ชั้น เป็นคนสนิทของปะ กำพล ผมนั่งปล่อยรถไทยรัฐไปภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานกับพี่ชั้นเนี่ยอยู่นาน หลายเดือน ผมได้วันร้อยห้าสิบ จนป้าบอกมึงไม่ต้องมาทำแล้ว เดี๋ยวไปเล่นหนังแล้วไปเล่นหนัง ผมจึงระลึกถึงบุญคุณของท่าน ผมเจอแม่นี่สินวัชรพลที่สนามบินดอนเมือง คนเข้าแถว แม่ก็ดีมากคุณหญิง เข้าแถวเหมือนคนทั่วไป ผมเข้าแถวอีกอีกช่องหนึ่ง ผมบอกอ้าวแม่นี่นี่ผมก็เดินเข้าไปพาลูกเข้าไปกราบเท้าท่านก้มกราบกลางสนามบิน นี่คือวิถีชีวิตผมจริงๆเป็นอย่างนี้ผมเป็นเด็กวัด ผมไม่ใช่ลูกผู้ดีมีเงินอะไรมาจากไหนไม่ใช่ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรผมกราบเท้าแม่ ปานิสินวัชรพลกลางสนามบินคนมองกันทั้ง ทั้งไฟเลย นี่คือผม คนไหนดีกับผมผมดีกับทุกคน ผมไม่เอาผมสาปแช่งทุกคนที่โกงกินบ้านเมือง แต่ผมสาปแช่งในใจ สาปแช่งในใจและคำพูดผมค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์ครับ ผมทักใครเนี่ยคนกลัวหมด ให้ระวังว่า จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ยา ผมชื่นชมนักนักแสดงรุ่นหลังๆน้องๆเนี่ยเข้าวัดไปธรรมะ ทำใจ พี่น้องครับ ทุกอย่างผมเป็นทุกอย่างแล้ว เนี่ยสุดท้ายเนี่ย ใต้ บุญบารมีของพระองค์สายที่หนึ่ง สายที่สามผมได้แล้วสี่ก็ได้แล้ว นี่สายที่สองครับ ซึ่งคุณมีเงินแสนล้านคุณก็ไม่ได้ ห้าร้อยล้านคุณก็ไม่ได้ อย่างนี้ ฉะนั้นจิตใจต้องดีครับ หนึ่ง ไม่อิจฉาริษยาใคร ไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครแม่อะไร แต่ผมบอกตรงนี้ว่า ผมไม่ชอบคนโกง ผมเห็นมาตั้งแต่ จอมพลปเกิดนะ ผมเกิดนะรุ่นนั้นนะ แล้วก็มาท่านควงอภัยวงศ์ แล้วผมก็ มามาสนิทกับอาหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ทุกคนรักผมหมด แต่ที่ฝังใจอยู่ทุกวันนี้ก็คือนี่สัญลักษณ์นี้ คนไม่รู้ให้คนรู้ประวัติชีวิตผม ผมนี่ กลับจากโรงเรียนหกโมงเย็นต้องเอาควายลงเข้าคอกไม่ให้ยุงกัดนะครับ เช้าก่อนจะไปโรงเรียนต้องตื่นตีห้าเอาควายขึ้นมาล้างโคลนให้กินหญ้าแล้วก่อนถึงจะไปโรงเรียน นี่ชีวิตผม เป็นอย่างนี้มาตลอดตอนอยู่เรียนมาห้ามห้ามหก แล้วผมก็เข้าเรียนมเจ็ดมแปดที่จังหวัดแต่ว่าไม่ผมผมเกเร ผมไปสมัครช่องกลแต่ไม่ได้สอบ ผมไปชกมวยที่เชียงใหม่ นี่คือชีวิตของผมจริงๆอยากให้พี่น้องรู้จริงๆว่ามันเป็นอย่างนี้ให้มาด้วยความบริสุทธิ์